Tiny Hero Courier คือเกมแนวผจญภัยและส่งของ ในรูปแบบแอคชั่นแพลตฟอร์ม ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคูริเด็กส่งของตัวเล็ก ผู้กล้าหาญที่ต้องเดินทางข้ามเมือง หมู่บ้าน ป่า ภูเขาและดันเจียนเพื่อส่งพัสดุให้ถึงมือผู้รับในโลกแฟนตาซี สุดน่ารักแต่แฝงไปด้วยอันตราย เกมมีกราฟิกแบบ pixel art สีสันสดใส พร้อมด้วยเพลงประกอบที่อบอุ่น และมีเสน่ห์ ผู้เล่นจะได้ใช้ทักษะการกระโดด หลบหลีก และแก้ปริศนา เพื่อเอาชนะอุปสรรคตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นกับดักปีศาจ ปริศนาเวทมนต์ หรือศัตรูที่ขัดขวางภารกิจการส่งของ จุดเด่นของเกมคือ เนื้อเรื่องที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความหวัง คูริ ต้องพบเจอผู้คนมากมาย แต่ละคนมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่หลังพัสดุแต่ละชิ้น ผู้เล่นจะได้เรียนรู้และสัมผัสความผูกพันเล็กๆ ผ่านการส่งของธรรมดาที่กลับกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงโลกในแบบที่คาดไม่ถึง